ให้ระมัดระวังนิดนึงจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาเกี่ยวพันห้องนอนอย่ามีกระจกส่องที่บริเวณปลายเท้าทำให้ใช้คำว่ามีชู้ได้เลย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะวันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 2 จนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2569 ก่อนเข้าไปฟังขอบคุณที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกดแชร์นะคะไปตรงกับเพื่อนกับฝูงเขาไปปรับดวงเขาเขาได้ดีคุณก็ได้สร้างบารมีไปด้วยและ ดวงในชาวราศีสิงห์เกริ่นก่อนเลยนะคะคุณจะได้พรได้บุญจากองค์เทพหรือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณในอดีตชาติเพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมที่จะบูชาสมเด็จพลอยไปเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับในชาวราศีสิงห์ไปฟังให้จบนะคะดวงในชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงานนั้นอาจจะมีเรื่องของในเรื่องของการขัดแย้งกับหุ้นส่วนขัดแย้งกับผู้ร่วมงานขัดแย้งใดๆก็แล้วแต่คุณจะต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว จะตอบโต้จะยังไงจะ ว่าข้างหลังหรือว่าใดๆก็แล้วแต่นะนิ่งเงียบไว้เลยสัปดาห์นี้ไม่ควรจะลุกหรือต่อสู้หรืออะไรเลยหรือรู้สึกอารมณ์ร้อนมาก็ต้องแบบนึกถึงที่อาจารย์บอกอะเย็นไว้เลยนะคุณจะได้ประโยชน์มากๆเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นในคุณงามความดีและความที่คุณนิ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ควบคุมดวงจิตควบคุมสมาธิควบคุมกำลังของคุณได้เนี่ยคุณจะเป็นต่อเขาเชื่ออาจารย์ นิ่งๆไว้สวยงามกว่าในดวงของในชาวราศีสิงห์ถ้าคุณจะต้องเริ่มอะไรใหม่ๆหรือ ที่อาจารย์บอก ดวงสัปดาห์นี้คุณจะได้รับชัยชนะและก็มีผู้ใหญ่ support ให้คุณให้ไหว้นะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกช่วงท้ายดีกว่านะคะดวงชะตาในชาวราศีสิงห์คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากการเข้าแข่งขันสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้กระทั่งชัยชนะทางด้านธุรกิจการค้าต่างๆอย่าลืมนะเพราะฉะนั้นเรื่องงานของคุณถ้าคุณรู้เหลี่ยมมาเป็นแบบนี้แค่คุณปรับ คุณทันและคุณชนะแน่นอนแต่การทำนายเนี่ยไม่ใช่การทำนาย ทุกคนที่เกิดในชาวราศีสิงห์เป็นการทำนายแบบโดยรวมจะให้ดีดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ ในเรื่องของการงานการเงินนะเน้นในเรื่องของการเก็บออมมีโอกาสได้ลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะสายมูนะคะอาจารย์ให้บูชา รัชกาลที่5นะ แล้วก็ขอพรในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือไปในสถานที่ วัดเบญจมาบพิตรก็ได้นะคะหรือในสถานที่ที่มีความเกี่ยวพันใครอยู่ทางเหนือนะคะทุกอนูก็เป็นพลังงานแห่งพระองค์ไปขอพรเรื่องทรัพย์สินเงินทองแล้วก็อย่าลืมที่บูชาสมเด็จพลอยเพราะเกี่ยวข้องกับดวงคุณมากๆคุณต้องมี เขาเรียกมีแม่เหล็กของการดึงดูดก่อนเห็นไหมเรื่องราวเก่าๆจะเกิดมาให้คุณคุณก็จะได้ในเรื่องของ เครื่องรางของขลังบางอย่าง ที่มีความเกี่ยวพันกับคุณและทำให้ชีวิตคุณไม่มีการตกต่ำนะตรงนี้จะยิ่งส่งผลดีงามมากๆนะจะเป็นพลังงานที่ดีดวงในชาวราศีสิงห์เป็นดวงราศีที่ดวงดีในช่วงสัปดาห์นี้ และในเรื่องของความรักนะให้ระมัดระวังนิดนึงจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาเกี่ยวพัน หรือว่าจะเจอคนที่ดูแล้ว อยากจะเลี้ยงดูเราแหละ อยากจะได้เรา ดูแลเราแต่ว่าเราต้องทำงานให้หรือว่าแกมเจ้านายมา หยอดหยอดหน่อย <laughs> ยังไงก็ดูให้ดีนะคะเพราะว่าจะมีโอกาสที่คนมีเจ้าของแล้วมาพัวพันกับดวงกับตัวของคุณเองนะในชาวราศีสิงห์แต่คุณก็มีความคิดมากกังวลอยู่เหมือนกันนะว่าจะดีไหมแต่ว่าสถานการณ์จะทำให้คุณกลืนกินไป แต่ถ้าคุณปฏิเสธ ก็ไม่ดีอีกต้องใช้ความละเมียดละไมมากๆนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เป็นเสน่ห์เข้าไว้ในตัวเองทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะให้เขาเอ็นดู ดีกว่า เราเข้าไปมีความสัมพันธ์ทำให้มันบานปลายหรือว่าทุกอย่างความเกรงใจมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนาะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือแล้วก็ไปไหว้ตามภูมิดินแดนเก่า นะคะสถานที่เก่าๆโบราณนี่ก็อาจารย์ก็อนุโมทนาบุญกับคนที่ฝากดวงจุดเทียนที่กู่ช้างกู่ม้าที่เพิ่งผ่านมานะคะเพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ 1,300 ปี 400 ปีได้แล้วแหละสมัยยุคพระนางจามเทวีนะคะเพราะฉะนั้น ก็อธิษฐานในเรื่องของไม่ให้มีศัตรู ไม่ให้มีสิ่งใดมาขัดขวางในช่วงปีนี้ปราบมารให้ได้เนาะก็รอติดตามช่วงเดือนหน้าว่าในสมาธิจิตของอาจารย์จะ ไปทำพิธีณที่ใดนะคะ เดี๋ยวรอบนี้น่าจะได้แจ้งทาง LINE Official นะคะเดือนที่แล้วจะไม่ได้แจ้งไปทำแบบเซเลบจริงๆนะ <laughs> คะ Secret จริงๆเลยนะคะหรือเฉพาะกลุ่มจริงๆนะ ทีนี้ดวงชะตาของในชาวราศีสิงห์อาจารย์มีเคล็ดลับ ที่ดีงามนะ เคล็ดลับฮวงจุ้ยสากลที่คุณไปปรับใช้ได้บัดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ไปก่อน แชร์แชร์แชร์ไปก่อนนะ จะเอาไหมบารมีเพิ่มพูน เงินเนี่ย สามารถหาได้แต่บารมีต้องสร้างนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราต้องสร้างนั่นเอง ในห้องนอน เคล็ดลับฮวงจุ้ยในห้องนอน อย่ามีกระจก ส่องที่บริเวณปลายเท้า ไม่ว่าจะเป็นปลายเตียงหรือหัวเตียง เพราะว่าจะทำให้คนที่เราอยู่ด้วยเนี่ย ไม่ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย เขาจะ โบราณจะถือใช้คำว่ามีชู้ได้เลย เพราะฉะนั้น ถ้ามีก็อย่านิ่งนอนใจนะ ไม่ใช่มีมือที่สามนะ ถ้ามีกระจก <laughs> เอาออกก่อน หรือถ้ามันเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะอาจารย์ก็ไม่ได้สาดเข้าที่นอนไง หันไปทางอื่นนะคะ จะส่งผลดี จงทำนะ ตรงนี้ถ้านับเป็นสถิติอาจารย์เจอเรื่องราว พวกอย่าแบกอย่างเนี้ยกับลูกศิษย์ที่มาเล่าให้ฟังอ่ะเยอะมากก็ไปปรับเปลี่ยนตาม ที่หลับที่นอนที่ห้องนอนเขา เพราะฉะนั้นเอาเคล็ดลับตรงนี้ไปปรับเปลี่ยนในที่นอนของทุกบ้านนะคะ เพื่อให้ชีวิตคู่มีความสุขนั่นเองนะคะ เอาละฝากประมาณนี้ในชาวราศีสิงห์คุณจะได้สมบัติเก่าได้ของเก่าเนี่ยโบราณถึงได้บอกเลยคุณมีเงินทองมหาศาล แต่คุณไม่สามารถหาเครื่องรางหรือได้ทรัพย์สินอะไรที่มันเป็นของคุณ เราเชื่อว่ามันเป็นของเขาในอดีตชาติ แล้วก็เป็นอะไรที่มันหนุนนำทำให้ดวงเขานั้น พุ่งอย่างน่าอัศจรรย์ทุกคนมีของดีอยู่ในตัวค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่าจะเจอเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ราศีสิงห์จังหวะเวลามาถึงแล้ว สวัสดีค่ะ